มิตซูบิชิฟูโซซุปเปอร์เกรทครับ คัสซีมิตซู หัวมิตซูแต่ว่าเครื่อง กระบะทรงสวยนะพี่กระบะเนี่ย กระบะนี่ยาวกี่เมตรนะพี่เด็กก้าสามยี่ครับทุกคนไม่เคยได้ทรงสวยอะ หัวสปริงด้วยอะ โอ้แน่นอน สวัสดีครับอยู่กับช่อง Ad B&T นะครับ เดี๋ยววันนี้พาทุกท่านมาชมมิตซูบิชิกันสักหน่อย มิตซูบิชิฟูโซซุปเปอร์เกรทครับ นานๆทีครับที่จะได้เจอมิตซูฟูโซ แต่งสวยๆนะครับ โดยเฉพาะซุปเปอร์เกรทเนี่ยครับ บอกเลยว่าหาชมค่อนข้างที่จะยากหน่อย ให้ทายว่าคันนี้เครื่องอะไร อ่ะ ให้ทายกันเลย หลายคนถ้าได้ติดตามเฟซของเจ้าของรถเนาะพี่อุนะ ก็น่าจะรู้เลยว่าคันนี้นี่คือเป็นเครื่อง หก เอส ดี ครับ เครื่องสามยี่ นี่ คัสซีมิซู หัวมิซู นะ แต่ว่าเครื่อง อีซูซุเจตัน ช่วงล่างลูกผสมครับ เพลาเป็นของล็อกกี้แต่ว่าแท่นเป็นของมิซู คานหน้าของอีซูซุเดก้า อ่า คันนี้ คัสซีนี่เป็นรุ่นอะไรพี่คันนี้
ไอ้หลง เอ็ม เอ ครับ
ไอหลง เอ็ม เอ
<laughs>
เอ็ม เอ เป็นมันเป็นเครื่องอะไรพี่
ตากลม หกดีสิบหกอะ
อ๋อเครื่องโบ โบไหม
มันน่าจะไม่เทอร์โบนะครับตอนนั้นอะผมมาไม่ทันเหมือนกัน
อ๋อ อ๋อ
ผมมาเขาปั้นแล้ว
อ๋อ หก ดี สิบหก สีสวยจัด ทำสีจากช่างออฟ อืมช่างออฟบ้านโป่ง สวยจัด แล้วอันนี้เป็นเครื่องสามยี่พี่นะ
สามยี่ครับสามยี่
สามยี่ เกียร์อะไรพี่เกียร์
เจอีตัน
กี่รอบพี่
สิบสองรอบครึ่งได้สี่
โอ้โหรอบยอดฮิต
แพงนะรุ่นนี้รุ่นนี้แพงนะไปหาตามเชียงกง
รอบยอดฮิต หลักแสนยังพี่ ได้ไหม
เกียร์เปล่าน่าจะเจ็ดหมื่นกว่า
เจ็ดหมื่นกว่า เป็นเกียร์ตลาดราคากำลังกำลังงั้นเลย
เราเป็นรอบที่ใครหลายคนหากันแต่ตอนนี้เครื่องแรงๆแล้วเขาใส่หนีไปเก้ารอบกันหมดแล้วเนี่ยพี่
เก้ารอบอ๋อแต่ว่าถ้าเป็นพวก หก ยู พี สิบเอ็ด อะไรเงี้ยเขาก็นิยมรอบนี้เนาะ
ใช่
ใช่ มันเป็นรอบที่
ตอบโจทย์ตอบโจทย์กับรถดินหน่อย
ตรงตัว ใช่ตอบโจทย์มากต้นต้นได้ปลายดี
<laughs>
คันหน้าเป็นของเดก้าใช่ไหม
เด็กอะ
คันหน้าอีสุ แต่ว่าเพลาท้ายลูกผสม
คือผสม
อ่า
เอาหัวดุมมาใส่เฉยครอบดุม
เอาล่ะ
เอาครอบดุมมิตซูมาใส่เฉย
อืม แต่ว่าตัวไอตัวแท่นนี่ก็อารมณ์เหมือนมิซูอยู่ใช่ไหม
เอาไว้ครับ แท่นคอมพิวตี้มันใหญ่ไง
อ๋อ อ๋อของมิซูนี่คือพาบุกี้มันใหญ่ เท่ากับว่ามันทนกว่า อ่า
ก็เสริมแท่นมาสองนิ้ว
อ๋อ
เสริมแท่นมาด้วย
อ๋อให้มันสูงขึ้นสองนิ้ว
เออของมิตซูมันต่ำไง
อืม เอ โคตรหล่อ มิซูครับผม สวยจัด กระบะทรงสวยนะพี่กระบะเนี่ย กระบะนี่ยาวกี่เมตรนะพี่ กระบะทรงสวยนะพี่กระบะเนี่ย กระบะนี่ยาวกี่เมตรนะพี่
เมตรแปดสิบเอ็ด
เมตรแปดเอ็ด สูงอะนะ อ๋อ
กว้างสองห้าห้า
กว้างสองห้าอ๋อเต็มพิกัดเลย
เต็มเต็มส่งเลยเอาเต็มเลยว่าหัวมันกว้างนะครับ
อืม อ๋อใช่จริงนะหัวมันหัวผมว่าน่าจะพอเจ็ดร้อยนะใช่ไหม
ผมว่าเพราะว่า บังปุ่นเนี่ยสามเมตรสิบ
สามไม่สิบ
แต่สามหกใส่สามเมตรสิบมาเริ่มเลยนะ
หรอ
กว้างกว่าสามหกเยอะ
อืม
หัวมันอ่ะ
เพราะว่าขนาดหน้าตัวนี้ผมว่าน่าน่าจะเท่ากับสามหกไหม
ผมไม่แน่ใจช่างโยใส่มาครับ
ช่างโยช่างโยไหนพี่
ช่างโยพนมทวนเนี่ยครับ
โอ้ช่างโยนะครับ
ครับ
เอาเหรอ
ใช่
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวว่าแต่งปั๊มช่างโยมา
ใช่ครับตั้งแต่แรกๆเลย
อ๋อ อ๋อแก้วคือเก่า
<laughs> เดี๋ยวเก่าครับ
<laughs> แก้วคือเก่าอ่า หัวถุงลมด้วยทุกคน นิ่มไหมพี่ นิ่มไหม นิ่มเนาะ
นี่นี่ว่ารถแท้นะรถแท้ยังแข็งกว่านะ
อะไร อะไรนะนี่บนรถแท้เลยพี่เหรอ
รถแท้ยังแข็งกว่า
เดี๋ยวมาดูกันข่าวกันอ่า
ใช่
นิ่มกว่ารถแท้ แต่ว่าดูครับ โอ้โหเครื่อง โคตรเอาทุกคน อีตันสิบสองครึ่งได้สี่ ดำกี่ตันเนี่ยพี่
ใช่
สิบห้า โอ้ สบายใจเลยครับ แน่นอน สวยงามพระรามแปด นี่ชุดกระเช้ามะลมครับ ตัดอย่างสวย
แล้วลูกพี่เห็นไหมครับว่าโตขึ้นหนูจะเป็นเบรกแห้งนะ
โตขึ้นหนูจะเป็นเบรกแห้ง
<laughs>
<laughs> เอาเรื่อง อ๋อตอนนี้เบรกน้ำมันอยู่แต่ว่าถ้าถ้าตัวแท้นี่เป็นเบรกแห้งใช่ไหม
เบรกแห้ง
อ๋อตัวแท้เบรกแห้ง พวกลายหน้าสวยอะลายช่างออฟนะครับ โตขึ้นหนูจะเป็นเบรกแห้ง เออแต่มันสวยนะ ผมว่ามันสวยเลย นี่ครับ ทรงนะฮะ มิตซูซุปเปอร์เกรทเนี่ยผมว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ ผมว่ามันมันสวยนะมันมีเอกลักษณ์ของตัวเอง ไอ้ โอ้โห หล่อมากหล่อมาก เนี่ย คานหน้าของเด็กก้านะครับเอามาใส่ซุปเปอร์เกรทนี่ก็ดูจะหุบเข้าไปเลย ขอความรู้หน่อยครับทุกคนเผื่อท่านได้รู้นะว่าคานหน้าของเด็กก้าเนี่ยความกว้างมันเท่าสามหกไหม เนี่ย ถ้าตัวแท้เนี่ยพี่คันหน้ามันก็จะกว้างกว่านี้ไหม
กว้างกว่าเพราะว่าน่าจะเป็นสามสี่แล้วพี่เพราะว่าคันของคัสซีมันห่างอันนี้ผมไม่ได้เขาไม่ได้ถามคัสซี
กว้างกว่า อ๋อความกว้างไอ้หลงเดิม
ใช่ครับคัสซีก็เท่าเดิม
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวไปดูคันขาวหน่อย
ได้
เอ๊คันขาวนี่รถแท้ เครื่องสามแปด
สามแปดครับ
อ๋อ หก เอ็ม เจ็ดศูนย์ นะพี่นะ หก เอ็ม เจ็ดศูนย์
มอเตอร์
สองโรเตอร์
ถ้าเป็นเครื่องญี่ปุ่นจะเป็นสี่นะ map ได้
สี่โรเตอร์ map ได้ ก็คือตัวปั๊มมันนะโรเตอร์นะ
ใช่
แสดงว่าแรงดันสูงกว่านะ
น่าจะน่าจะ
อืม
แต่เขาว่าแรงนะแต่ผมก็ไม่ไม่แต่ว่าหัวฉีดอะส่วนใหญ่จะมีปัญหาหัวฉีดแต่ผมก็ยัง
อะไร
ยังไม่เคยลอง
อ๋อนี่ โอ้เสียงเงียบเลยเนี่ย เสียงเงียบไปนะมิซูเนี่ย โอ้โหเครื่องตัวเบอร์เริ่ม สิบน็อตเบรกแห้งนี่ครับ เอาเรื่องอ่ะ นี่ สามมิตร สี่ไม้ เอ๊ะหัวเกียร์ เดินตรงออกท้าย โอ้โหนี่ครับ ดูช่วงล่างเขาฮะ สิบน็อต คดถ้อยเสีย นี่ ทอเลสครับ อ๋อถังลมสี่ใบ อ๋อนี่ครับถังลมเขายาวไว้นอก ลูกกลางแล้วก็ลูกสั้นสองลูก
ใช้เกียร์ลูกนึงนะ
อันนี้ อันนี้เปลี่ยนเกียร์มาแล้ว
ใช่เอาไปใช้เกียร์ตั้นไหนลูก
อ๋อคือเอาไว้ใช้ระบบดิจิตอล
ใช่
ระบบได เอาไดแยก
ใช้แยก
นี่ ตัวใหญ่มากเครื่อง ตัวเบอร์เริ่มเลยครับ
ใหญ่จริงใหญ่มาก
ใหญ่จริง น้ำมันนี่ดูแล้วนี่กินต่างจากสามยี่เยอะไหมเนี่ยพี่
ไม่เท่าไหร่นะพี่จริงๆแล้วอ่ะ
ไม่เท่าไหร่หรอ
ด้วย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  เปลี่ยนเกียร์มาไวมันจะช้าต้นนิดนึงมันจะหนักหน่อยแต่ถ้าเกิดเรา
อ๋อ
ไม่ได้กดเล่นอะไรขนาดนั้นก็ไม่เฉลี่ยแล้ววิ่งจากคลองน้อยมาคลองหลวงเนี่ยเฉลี่ยกินหนีพวกเครื่องเทสลาพวกสามหกประมาณ
อืม
ไม่เกินสองลิตรลิตรกว่าๆประมาณนี้
อ๋อไม่ประมาณไม่
ต่อเที่ยวประมาณไม่เกินสี่ห้าสิบบาท
อ๋อก็ไม่กินมากนะไม่กินน่ากลัวแต่ว่าคือเราเราเราไล่มาแล้วด้วยไล่ไล่เกียร์มาแล้ว ก็คือเป็นเกียร์รอบใบเลยนะอันนี้รอบใบเลย
คือมันรอท้ายอย่างเดียวถ้าท้ายคือห้ามกระดักเลยไป
อ๋อ
<laughs> ถ้าเกิดไล่อยู่เงี้ย
อืม
ยึกยักยึกยักรถติดๆเนี่ยเอาแล้ว
อืมแสดงว่าถ้าเกิดว่าเราไล่ถูกจุดมันก็ประหยัดนะเนี่ยตัวเนี้ย
ผมเคยเอาคันเนี้ยผมเคยวิ่งเอาอิฐที่บ้านไปนะ จากบางบานไปไปบางสะพานนะครับ
บางพานโอ้
บางสะพานผมเอาจับเลทแต่หนักไปเปล่ากลับนะครับ
ครับ
ผมได้สามจุดหนึ่ง สามจุดสองอ่ะ
อืม
ผมขับเอง
อืม
ที่ที่ที่ลองจับดูอะ
อืม
ผมว่าแต่ผมก็ไปเต็มที่เหมือนกันนะ
อืม
ผมก็ไม่ได้แบบว่าย่อง
อ๋อ
ผมก็ยืนแปดสิบเก้าสิบตลอดทางอ่ะ
โอ้ เอามีเดก้าคันหนึ่ง
จ้า
เดก้าเครื่องอะไรพี่
สามยี่ครับ
สามยี่ นี่ ดูเดก้าเลยดิ เดก้าสามยี่ครับทุกคน ไม่เคยได้ทรงสวยอะ โอ้กระบะทรงหล่อนะกระบะเนี่ย กระบะทรงหล่อมากครับ อ๋อหนุ่ยดีเซล พุทธคุณหนุ่ยดีเซลคันนี้
ใช่ครับ
นี่ ทรงสวยมากพี่กระบะ โอ้โห
อันนี้กระบะทำมาจากช่างปอแพงใต้ครับ
อ๋ออู่ช่างปอกระแพงใต้ นี่ อุ้ย
รถใช้งานจริงฮะ เช้าไปลุยฝนมาที่บางบานไปออนไลน์มา
เหรอ
ฝนตกแต่เช้าเลย
หัวสปริงด้วยอ่ะ โอ้แน่นอน นี่เด็กก้าหัวสปริง ตรงรุ่นหรือว่าแปลงเอาของอะไรมาใส่เลยพี่
สามยี่แท้ในห้างครับ
ไปห้าง
พูดนะพี่
อ๋ออ๋อเอาของญี่ปุ่น
แท่นแท่นของมันตรงรุ่นเลยครับ
อ๋อตรงรุ่นของเดก้าอ๋อ แท่นหัวสปริงตรงรุ่นเดก้าครับเอามาแปลงใส่นิ่มขึ้นเยอะไหมพี่นิ่มไหม
อันนี้อยู่นะ
นิ่มไหมนะได้อยู่นะ
ได้ เบาะลม เอเจ็ดร้อยด้วย
เหรอผมบอกลมด้วย
เนี่ย
โอ้เต็มระบบเลยอะ โอ้ยโอ้ภายในสวยภายใน
ยังไม่ได้เก็บยังไม่ได้เก็บเลย
โอ้ ภายในสวยมากภายใน ธรรมดาไม่ใช้งานเนาะ
ครับลูกพี่ก็ห่วงมากไอ้รถเนี่ย
หรอ รถใช้งานครับผมแต่นี่ก็นี่ก็ไม่ไม่ลกกว่าพี่เนี่ย ไม่ลกหรอกเงี้ยโอ้นี่ แจ๋วจัดเลย
อันนี้ไม่ได้ล้างไงมาเจอฝนรถวิ่งงานทุกวันอ่ะไม่ได้จอด
อย่าง อย่างว่านึกว่าเช้าฝนไม่น่าตกก็ตกได้นะ แต่กระบะทรงสวยมากกระบะชอบทรงกระบะมาก อืม สามยี่หก เอส ดี
ทำมาได้
หัวสปริงโอ้เหมาะมาก จับจัด
เนี่ยเขาทำสีมามันสองจะเข้าสามปีแล้วนะ
เกือบสามปีแล้ว
ใช่ ที่เขารักษารถดี
มี มีการเก็บสีบ้างไหมพี่
ไม่น้อย
เหรอ
น้อยครับ
แต่โดยรวมคือ
คือแล้วแกก็ ไม่ค่อยได้ใช้ครับคันนี้เจ้าของครับเอง
อ๋อ อ๋อ อ๋อขับเอง
เขาเพิ่งให้ให้ผมมาขับ
เอาล่ะ
ใช่
โอ้แต่ใหม่จริงเลยพี่นะ
เดิมเป็นแผ่นปีหนึ่ง
อ๋อ เฟืองท้ายแปดทีหนึ่ง ก็น่าจะรอบไวนะ ถือว่าไวนะ
เข้าไปก็ใส่แล้วก็เพิ่งถอดนะครับ
เออ
ปกติก็เท่ากันก็ไม่ใช่ช่างใช้
แล้วแต่เบิ้มรูดกระจกมาเนี่ย
โอ้ทรงสวยมากทุกคนคันนี้ สามปีกว่าแต่ว่าสีเสือยังดีนะ
ใช่ครับ
สีเสือกิ๊บมากเลย สวยจริงทุกคนสีเดิม
ไปวิ่งงานธรรมดา
นี่ ดูด้านหลัง ปกติถ้ารถดินที่ว่าใช้งานประจำอะไรเงี้ยนี่ครับ อย่างน้อยบั้นท้ายเนี่ยต้องมีลายบ้างนะเนี่ย ข้างท้ายนี่ลายน้อยมากเลยเนี่ยข้างๆนี่ก็แทบจะไม่มีรอยลายเลย แน่นอน
ได้ครับแมคโครตัดตัวหนึ่งด่าแมคโครเลยครับ
<laughs> โอ้ยตรงนี้สุดยอด ดูแลรถได้ดีมาก โอ้ หวานหวานเลยครับสามยี่ โอเค โอเคประมาณนี้ครับ ผ่านมานี้พอดีครับ